หมูจะเอาอะไรลูก ดูหางหางดูหางโอ้ยหางโอ้ยจิกจิกจิกตกลงเป็นแมวเป็นหมาเนี่ยฮะจิกจิกจิกอย่างเงี้ยเป็นหมาเนี่ย หนูจะเอาอะไรมาอ้อนนี้อย่างนี้เอาอะไร เอาอะไรอ้วน ไหน ดูหางนะคะดูหางนะคะอุปัจจัยด้วยอุปัจจัยเรื่องแมงวันมา แมงวันมาปัดยุงเหรอลูกปัดยุงหรือปัดแมงวัน เอาเลย หมู หมูเอาอะไร หมูมาอ้อนมีนี่หมูเอาอะไร หมู ดู เพื่อ <laughs> เอาอะไรไหนไหนไหนดูหน้ากันไหนไหนจะเอาอะไรคะลูกฮะจะเอาอะไร จะเอาอะไร อยากจะเอาช้อ อยากจะอ้อนแค่นั้นเองเหรอโอ้โหไหนไหน อยากอ้อนแค่นั้นเหรอโอ้โห ไปทำอะไรมาเนี่ย หมูอยากอ้อนแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรค่ะ ดูสิ ดูสิก็แค่อยากจะอ้อนมีมิเฉยเฉยอุ๊ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ดู แบบนี้ไปไหนได้เนี่ยดูแบบนี้ไปไหนได้ลูก ไหนดูสิดูหน้าสิเอาดูหน้าเอาดูหน้าสิ หอมหน่อยหอมหน่อย มันชื่นใจเนาะมันชื่นใจ มันชื่นใจดูหน้านะคะดูหน้า ชื่นใจ หอมหัวโปกเนี่ยหอมหัวโปกหน่อย <laughs> เอามามาอ่ะชกใหม่ชกใหม่ชกใหม่ชกให้พี่เขาดูโอเค แค่นี้แหละค่ะออดอ้อนไม่มีอะไรมากแค่นี้ตุดตุดเอาตุดตุดเอาตุดตุดเอาดิ้งดิ้งดิ้ง มาเล่นไปมาเร็วไปเออ